สวัสดีค่ะพบกับน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ
ดูสิคะ ดูสิคะ มาเบิ่งเด้อจ้านี่หัวหน้าเพิ่นสิเฮ็ดหยังอีหยังหัวหน้า
กันโตรด
กระโตด
กันโรด
ภาษาไทยกดหนึ่ง ภาษาไทยกดหนึ่ง
ผลไม้ไทย
คือว่า
บักหมักบักหยังบักเมา
บักเมา
แม่นวะ
ภาษาลาวบักเมา
เออ
ภาษาไทยบักกามปู
กาปูครับ
โอ้ย
มาเลยครับ
หัวหน้าจ๋าดิฉันซัดไปแล้วสองเทื่อแล้วเด้อนี่
<laughs> ผมเจ็บเพิ่งจัดไปแล้วค่ะ
ดูครับ
จ้า
วิธีการกิน
สมจีจ้าดีวิธีการกิน กินจังไหน
นี่ครับ
กินจังไหนให้มันนั่น อันนั้นผู้บังเขาน้ำลายแตกเกือบจาดโอ้ย
เนี่ย
จาดจาดจาด
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอา นั่น
อืม
เบิ้งหน้าเบิ้งหน้าเบิ้งตานั่น
อืม
โอ้ยน้ำลายแตกได้พี่น้องค่ะ
เออ
ไหลเต็มปากสวดซาดสวดซาดเลยค่ะ
อืม
แบบว่า
อืมอร่อย
อร่อย
<laughs>
ได้เต็มเลยครับ
อันนี้พี่น้อง
เป็นต้นเลย
มาเป็นกำลังใจ
เอาคุณพ่อทำไมเก็บแต่สีเนี่ย
จ้า ก็เก็บได้แค่สีนี้เนาะ
ทำไมเก็บสีนี้
สีแดงมันอยู่สูงเกินไป
<laughs>
เดี๋ยวภาคบ่ายค่อยมาสู้กันต่อ
ถอยขึ้นหน่อยนี่
ภาคบ่ายค่อยมาสู้
ถอยขึ้นหน่อย เดี๋ยวนี้
เอาขยับมาขยับมา
ข้างทางอ่ะนี่นะลูกใหญ่ ไหน
พี่เนียวนี่
อ๋อ
อ่ะทำนี่เลย ตรงนี้ไป
โอ้ นั่นแล้ว
โดเรมอนไปแล้ว อันนี้อะไร อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะโปเกมอนไปแล้ว
ปีนเลยแล้ว
นี่ไปไหนหรอ แล้วต้องปูข้าวด้วยเนาะ ฮะ ต้องปูข้าว ปูเข้าเดี๋ยวเอาดินมันมีอยู่ดินแห้งเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอก
มันต้องเทถอยไปเรื่อย ได้ทางเข้าก็สบายแล้ว
ปุ๊
เดี๋ยวเราเอาแดงๆมัน
เขาจะเทศที่ไหน
เอาแดงๆพี่พ่อจะขึ้นเองบ่
ข้างหลังมันดี
ไปขึ้น
เราสิเทพื้น
รถไถกันเอาแดงๆ
ตะกี้พี่ตาก็ขึ้นดิ
เสมอ
ฮะ
ตะกี้พี่เขาก็ขึ้นเหมือนกัน
ได้ขึ้นรถไถอ่ะ
แมนอยู่บนนี่ล่ะนั่งกินอยู่นี่ล่ะ
ตรงขอบ
พอระวังเด้อ
อ้าว
พ่อไม่ได้น้ำหนักเหมือนพี่ต้า
ปัสรังเนาะ
<laughs> พี่พ่อตัวใหญ่กว่าพี่ต้า
เรากินข้าว มาครับน้องวิมไปกินข้าว
ค่ะค่ะ
บ๊ายบายไปกินข้าวก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะ
รักและคิดถึง
จุ๊บจุ๊บ
เขาไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายเขามาถ่ายชวนมันเขา
<laughs>
มามานี่แหละ
โอเคค่ะ
ลิงน้อย เมื่อยบอ
บักเมาบักเมา
อ๋อไม่ใช่กันโตรดเราต้องเรียกอย่างนี้เราเป็นภาษาบ้านเรา
โตด มันโตด
กันโตรดเนอะ ลงมาดีๆเดี๋ยว
ละเลีย
เออเดี๋ยวผมขอ
มันสิตก
ตกบ่
บออย่าตก ไอ้ยา
อ๋อ
เฮ้ย
เรียบร้อย
กินข้าวกินข้าว
ได้แล้วพี่น้องบักเมา
บักเมาภาษาเขมรเรียกว่ากันโตรด
เห็นเลย กันตรูด ใช้จับขาหนึ่ง
<laughs> ถูกต้อง
แค่นั้นก็เอาไปนั่งกินก็โอ้
แซ่บ
แซ่บ
น้ำลายแตก มันหลายโผด
เดี๋ยวจะเอาไป
เอาไป กับปักพริก
ฝาก เจี๊ยปลาย
อ๋อเจ็บปลายมาก
เจี๊ยปลายมาแห้ง
กินกับอะไรนะไม่มีปลาจอมน้ำ
เอาหัวหน้าโจ้ยไปกินเขาแล้ว
แม่นบ่
ครับ
ไปไปไปคุณตา
ค่ะ <laughs> ไปแล้ว
ไปเข้ากันไป
ไป เข้าไปกินข้าวขา ไป เหงื่อแตกเหงื่อแตกหมดเลยวันนี้ ได้ของอร่อยด้วย หุ่นหัวหน้าจอยไปแล้ว จะพึ่งขับนะนี่ สุดยอดคุณแม่ ไปกันอันนี้สวนยางอ๋อสวนยาง กีตาร์สวนยางนู้มัน นี่เนอร์ เห็นไหม อย่ากัดขาสัน ไปกันเถอะ ก็กำลังเดินทางออกไปนะคะทุกคนไปกินข้าวเที่ยงเนาะ โอ้ย ว่าจะไลฟ์สดเลยค่ะแต่ว่า ไม่ที่ตรงเนี้ย แถวๆนี้มันไม่มีสัญญาณ โอ้ยปากป่องกับประตู ไปค่ะไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะทุกคน ไปกัน เมื่อกี้หัวหน้าโจยกับเจ๊พึ่งก็ไปกินข้าวพอดี ค่ะ มาตอนประมาณ 10 โมงเนาะมา10 โมงแล้วก็ ถ่ายจักหน่อยนึง แล้วก็กินข้าวนะคะ